สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็ จะมาย้าย ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ที่ ผ่าตาไว้นะครับ ก็ปรากฏว่า ใบของเขานี่ ขึ้นมายัน กับถุงพลาสติกนะครับ แทบทุกกระถางเลย ชุดนี้ลุงมหาก็ทำการผ่าตามาได้ครบ1 เดือนแล้วครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็ใบของเขาก็ขึ้นมายันกับถุงพลาสติกนะครับ ถ้าใบของเขามายันกับถุงพลาสติกอย่างนี้ เพื่อนๆอย่าปล่อยไว้นานนะครับเพราะว่าใบของเขาอาจจะไหม้หรืออาจจะเน่าเสียได้นะครับ ก็ต้อง เปลี่ยน ถุงใหม่ หรือไม่งั้นก็ ใส่ตู้อบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ วันนี้ลุงมหาก็จะมาย้าย ต้นเสน่ห์จันทน์ เบบีนะครับ ที่ ทำการผ่าตาไว้เมื่อ1 เดือนที่แล้วนะครับ เอาเข้าตู้อบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับ นี่อายุได้1 เดือนแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ก็ ใกล้ ครบ1 เดือนแล้วครับ อันนี้ประมาณ25 วันนะครับ นี่ครับ นี่ก็ชุดเดียวกันนะครับ ประมาณ25 วันนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็ได้1 เดือนแล้วครับ นี่ครับถ้าใบของเขา ติดกับถุงพลาสติกนะครับเขาจะไหม้นะครับเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ ใบเขาจะไหม้ต้องรีบเอาออกนะครับอันนี้ลุงมหาไม่เห็นว่าเขา ใบของเขาไปติดกับถุงพลาสติกตั้งแต่เมื่อไรนะครับ ใบเขาก็เลยไหม้ไปครับน่าเสียดาย ชุดนี้ก็เหมือนกันครับเพิ่งได้25วันก็ ติดทุกตาครับ นี่ครับได้ผลดีครับ ถ้าถามว่าเราจะไม่อบได้ไหม ก็ได้เหมือนกันครับ แต่จากที่ลุงมหาเคย ผ่าตาแล้วไม่ได้อบเทียบกับการอบนะครับ การอบก็ รากของเขาก็จะเจริญเติบโตดีนะครับ นี่ครับรากของเขาจะงอกดี ต้นของเขาก็ โตดีครับ แข็งแรงดีนะครับ ส่วนที่ลุงมหาไม่ได้อบก็ จะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่ก็ได้ครับ ไม่อบก็ได้ แต่ก็ ตามความเห็นของลุงมหานะครับก็คิดว่าน่าจะติดน้อยกว่าอาจจะมีเน่าเสียหรือว่า ยุบไปเป็นบางตานะครับ นี่อันนี้ถ้าเราอบ บางตาที่เราผ่าติดกันมาก็จะขึ้นเป็น2หน่อเลยครับ อาจจะขึ้น2 ถึง 3หน่อ ช่วงที่เขา ใกล้ๆจะครบ1เดือนนะครับประมาณ20กว่าวันเขาจะโตไวมากครับต้องคอยดู ก็ใบของเขาอาจจะไป ยันกับถุงพลาสติกได้นะครับ ขนาดลุงมหาดูทุกวันก็ เมื่อวานนี้ยังไม่ยันถุงพลาสติกแต่ว่าวันนี้ โตไวมากครับแค่ข้ามคืนมาก็ยัน กับถุงพลาสติกหมดเลยครับ ก็เลยต้องทำเป็นห้อง อบสำหรับเขาครับ นี่ถุงอบนี่ลุงมหาใช้2ชั้นนะครับ นี่เป็นกระถางลูกใหญ่อันนี้ลูกเล็กซ้อนไว้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อกันที่เวลา ใบเขาสูงขึ้นจะไปยันกระถุง เร็ว นี่ครับ อันนี้ก็ติดหมดครับ อันนี้ก็อายุประมาณ 25-26 วันเหมือนกันครับ ยังไม่ถึงเดือน แต่2กระถางข้างในนั้นถึงเดือนแล้วครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ลุงมหา ผ่าตาทีหลังนะครับ ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ ชุดนี้ก็ เป็นชุดที่ลุงมหา เพิ่งผ่าตาได้ประมาณ 20 วันครับ ตอนแรกก็จะลองไม่อบดูนะครับ ก็ปรากฏว่า เน่าไปซะ2หน่อนะครับ เกิดการเน่าเสียไป2หน่อ ลุงมหาก็เลยเอาเข้ามาอบ ก็ เริ่มงอกแล้วครับ แต่ก็มีตานึงครับที่ไม่งอกนะครับนี่ยังไม่งอกเลย แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับยังไม่เน่าเสียนะครับ ยังแข็งอยู่ ก็คงจะงอกมาทีหลังนะครับ นี่ครับถ้าเราไม่อบมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะโตเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างนะครับ บางตาก็อาจจะยุบไป บางข้อตาก็งอกขึ้นมาดีนะครับ ตอนแรกขึ้นมาตาเดียวคือหน่อนี้นะครับ ลุงมหาก็เลยจับมาอบ ก็เริ่มงอกแล้วครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกับ กระถางเมื่อสักครู่นะครับ ตอนแรกก็ ไม่ได้อบนะครับ ก็เพิ่งมาอบทีหลัง ตอนนี้ก็ อายุได้3 สัปดาห์แต่ว่าเพิ่งงอกครับเพิ่งเริ่มงอก รากของเขาก็เริ่มงอก หน่อตาของเขาก็เริ่มงอกขึ้นเหมือนกันครับ ก็อันนี้ก็ติดทุกตาครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของลุงมหาก็อบน่าจะดีกว่าครับ อย่างน้อยก็ป้องกันมดแมลงนะครับ ไม่ให้มารบกวนเขานะครับ แล้วก็ ช่วยให้เขา งอกรากได้ดี แตกหน่อได้ดีด้วยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ อายุ 20 วันเหมือนกันครับแต่ว่าพวกที่อบไว้ก่อนนั้น ออกแตกใบหมดแล้วครับแต่อันนี้เพิ่งจะงอกนะครับ นี่ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งครับที่ มองเห็นความแตกต่าง ระหว่างการ อบกับไม่อบนะครับ ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้อบเหมือนกัน ก็ แตกขึ้นมาหน่อเดียว ลุงมหาก็เลยนำมา อบใหม่นะครับก็ยังทันอยู่ครับเพราะว่ายังไงถ้า ตอเขายังไม่เน่านะครับยังไม่เน่าเสียยังไม่ยุบ ก็ยังงอกอยู่ครับก็ยังงอกทันอยู่ มีรากออกมาด้วยนะครับ นี่ครับ ลุงมหาก็ลองผิดลองถูกนะครับ ว่าก็อยากจะรู้ว่า ระหว่าง อบกับไม่อบนะ จะต่างกันประมาณไหนนะครับ